วันนีเฮ้ยบอกเขาจอดเฮ้ยบอกเขาจอดหันแหละเฮ้ยจอดหันซะก่อนคนก็ใช้อ้าวอย่าไปแล้วเนี่ยเหยียบยางเนี่ยอ้แม่เนี่ยไอ้เรื่อง้งอู้วห้ามสิแม่การมาไหนเฮหาเสาอู้เฮ็ดผัได้เฮ็ดผัได้แม่เฮ็ดสดีเลยนะเอ้ยแกงเฮ็ด ฮ่าม like mm ึงแก่งไหนไล่ไหนเด้อเฮ้ยไม่ได้เห็นอ่ะคุณแต่ FC วะวุ้มีดอกผีก็ได้ผีบ่ตางญาติโดนจันทุกคนาต เดี๋ยวคนยาเฮ็ดท่านเฮ็ดละงูไงเฮ็ดโดนได้ผู้ดอกนี่น้มันบานเฮ็ดผู้ใดถ้าบอกบอกคนจะโดนว่าคือวราจงไว้เก็บระ่างพิท่านคนคนจะมาอันนี้เฮ็ดฝงเรือง เม็ดไข่เนี่ยนะห้าเมทไข่แน่บรรยากาศฝนลินแล้วพี่เนาะยางห้าตัวปลูกแล้วกับติดเลยเลยพอดีซัดซื้อเลยพี่น้องตัวปลูกแล้วแล้วนี่ยกาศดีเด้อยทุกคนอ่ะ คนน้ปางอันนี้

<laughs> <morally> iya <terminar cawning> <sweet> <t jeunes> <t Bee 94> <littleias> กัน <tvette>

บันยนกาดบันยนกาดโอฮ้อออนตกลิ่นมันขับักแลวนะคิดห,หนอประมาณนีนโหไม่นเรื่องคุณช่วมนี้มันกันติดเลยนองซุ่มซึมซุ่มซำเลยนะ่ะ ดับห so ุดหงนทำเรือดกสิปรกันเ้อพี่น้องคนซดีมยางจนสีจีบพญดอนมาเห็นให้ราจุเฮ็ดเจ้าเฮ็ดพุ่งมูบอ่มาเพิ่งเด้อจ้ะป้าพี่น้องเฮ็ดพุ่งมูบอ่เฮ็ดพุ่งมูนั่งอ่อนๆได้หนาไหมอ๋อเยอะมากพางในเ่ ม <mile inside. S 2> ึงนี่ยหมักม่วงน่ะดอกอ่ะนะไม่ได้ดอกมเมืองทุกคนเฮ้ยเมื่อวานนี้เกล่อข้าวหย่ากินตอนนี้นะเมือยอยู่คือคือประจงไว้ปีหนาเนี่ยเมือยล่าเสียกวนเอานนี้กว่าเราก็งามนะขุดเอาเลยเอาเลย กคะเว้าปลาค้ำยางจะสีเหยียมยังเห็นฮะกะลียู่เนากระอี่ยี่เนาะหล่อนยืดหุ่นเห็นเปยางันล้ไปล้มมาพี่นองปลูกยางเล้าว่าเขาอาว น้องล้างจากชีห้าปลูกยางเนาะพงยน์ดอยยังปลูกูอยู่ไกลชิละอะไแหละเชียเียวพ่างด้วยทางพอตัวด้วยเงินละถือไปขวดทั้งโคบขวดเามีพอหมไล่พอเลเฮ้ยเชียวเสียวพ่างนะอ่ะอืมกีดอกเสื้ดีมสิแก่ตาดีคนดังง่าย นี่เพชรเพิ่นไปเพ็ดเพิงคมเพิงหวานเพิงเรืองเิงทองซีนคือท,ทองคำแม,ม่อูดดอกน้อกันเนาะยันคนเอาจากพญเดนโอ้อะหะ<า>นี่เดียวางืจุเห็นแล้วงืจุคือเนาะ บอกเพื่อนยันดวนว่าคือบอกเก็บไว้ใบหายคนบอกว่าเก็บนี่ด่าขนาดตอนตะเกียบเขาจะยังบอกว่าโอ้เก็บแล้ว่嘛คนมาคนมาพี่น้อง้าพี่น้องอันนี้คือเห็ดใครเนี่ยใช่ฮะเห็ดไข่เนี่ยเห็ดผู้ใดอันนี้เห็ดใครใช่ไหมเห็ดไข่หอมในเจียกินเสียพี่น้องนี่อันนี้เห็ดระงูเหลืองเห็ดระงูอันคาวนะมันใหญ่โอ้เห็ดไตไก่ พี่น้องว่าเฮ็ดไต่ไก่บ่านจะคืบมาคือเฮ็ดพีเบือแถมตรงหูเชฟกันแล้วพี่น้องจำลงกินมันแข่แข่เฮ็ดพีเบือเลยแต่ว่ามันหอมมันแข่แข่ก็เฮ็ดทากเบื่อเฮ้ยหัวป,ป่านมีมา,าเฮ็ดอะไรงงพี่น้องไรจะเป็นอะไรดีแหละอาจจะเคงเครีกินเฮ็ดฟอเฮ็ดไข่เฮ็ดกเกาเฮ็ดเดียนไปเรือ่อยทุกคน กินลงกันได้แบบนี้นะม่ลงกันลงก,กันได้ทุกคนยังม่ทีแน,น่แ่อน เฮ็ยเด้อทุกคนยูไฮยูไฮป่อปลาหนข้าจะแน่เสียงปลาลุปุปุขอันนี้ใช่ไหมอยาทำเป็นร้งผพี่เนาะถ้าละมาแล้วก็มาอย่างว่าเลยลามากระทามจะเป็นเน้ดสบายดีบวชจิตายเอฟซีบางน้ำวกอย่างกนี่ล้วก็นอนอยู่แถวนี้อ่าเนี่ยเออวู้ววเนี่ยละมาล้นุ่มูมาเลย รอ,ว,อวิกกตำเตงอะเจ้าวันแล้วนอนยัหนีะิศกอเออเจ้าวันล <c oughs> มาบอกเลยจะเห็นสีเทคะยันสื่อหัวเลพี่น้องศูนย์ศูนย์องศูนยรก็หกบอกเพ่เยด็กอย่บอกเพ่เคด็กเียบไปหน่ามยาขาลตงโมันหนเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวาะไมโครโฟนนักหอ <c oughs> คิ้วเห็นคิ้วบงดกเขาจะซื้อหลุดแล้ขแฉงไงไม่คิว่าคิ้วดีนลขอทำกิน,มนเมล็ดตัวมันถลกเลแยงแล้วนะแกงแล้วไปกินใช่ไหมเนือเป็นบบนี่ฮะคิ้วี่็ดองลปลาโนเถีกเยกเพ็ดนี่ยแบบนื้อขหวานเหวานแทบหวานแบหวานแทบแ,แท้น่เห็ดดาวนิเอกับปลาปลาเห็ด เอปัวคืออยู่ยุ่มอะไรพุนตกนั่อยู่ไฮมันแม่งอันนี้ที่อันนี้ลายมาดันตาดิาทุกคนในดอกเนี่ยนี่ยาใจไก่นะเสบได้เอาไปหนังกินนตะกี้ข้าจ้ามีเห็ดลายแล้วข้าจะโบกินวันนี้ตอนนี้มันอยากเห็ดไปอยากมี็ลายไปไหนแล้วจะกิน นี่เฮ็ดผู้ใดเอเฮ็ดสดีเองีดน้ำ้าวท่สุคะน้ำมี่ที่เจ็ด้อเา้นเองนพราะว่าน้ำสุดท้ายแล้วน้ก็ต้องทาแบบสะอาด บอกก็วาท่านได้ก,กินกินทุกคนใครเนี่ยแต่ว่าปลูกยางแล้วพ้นตกข์ทำข้าวบัตรเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวมาหดยานะมาหดยา 絶対痛い。 เอาขาก็ล้างเรียบร้อยแล้วเอาก็สิเอาลงหม้อเลยฝ่กหม้อแล้วเที่ยวเป็นดอกเลยลนะ่ะอมืมันต้องป่าด,ดอกเป็นดอกเลยแซ่บดีหมุนคักมันมาเสแสรบเอาเห็ดไขน้อาหมก็บุญยากินแกงเห็ดเอาไม่กินเรื่องเนาะเห็ดก็ให้ดินกินเดถอะ ่านตัวนี้อ้าพานะอะไรโง่ยากละแกต่อมาพีกแกงก่อนหัวห้ามเขาอึดจันเสนพิกพริกลงไป

ขาวพี่น้องใส่เขาได้เคล็ดลับม่เรื่องว่ะถ่ายเฮ็ดที่เบื่อมันก็สีขาวแดงเขาดำเด็กเขาแดงเขาดำดขาวเลืออเ้องแสดงว่าทีา่ละงูสมติวน้องนั่งตู้ ลุกและสุกแล้ว,แ,ลวแกงเห็ดค่ะนี่เปเืองเห็ดกอเห็ดไข่เห็ดผู้ใด Sụp lạc đất con gang hết lòng chuông hả? Ni hết lòng hết lòng hết lòng hết hết khai hết lòng hết lòng hết hết lòng hết hết lòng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  lòng hết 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 hết lòng กินกะกินใบกแดมันหอดขาวติดมื่อไมเรียขาติดเมืสิาอู่เดื้อนนะอกรดางคือเกัค่ะตาเเยนไข่ก่อนนะ่ไขไข่นมเบิงเฮดองนี่นะเฮ็ดจังอ้ว ไม่กินดอกนี้ดีกว่าเด้วทุกคนหอนกินบวลาไม่หอนเบาสุดอนเบากันที่นหนมเรากินแบบหอนขาท่าน บะปานเฮ็ดไว้เนาะเด้ววงว่ามือกระบอกเฮ็ดไข่เนี่ยพี่เนาะบะปานบอก,กินเฮ็ดแลังเนาะเฮ็ดเองเนาะโดนบวชเฮ็ดงูงงงดอกเงีง้นยนะทุกคนหามีเรื่องซะเอเมนม่กินเรื่องป้าดอก,งอกเงี้น้องหามีเรื่องกินดอกงาม